Wake up สุดขีด เพราะการตื่นคือเป้าหมายของทุกชีวิต ในทุกเช้าทุกความรู้สึกที่เรารู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมา เราตื่นขึ้นจากความหลับไหล เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง มองไปที่กระจกแล้วจะรู้ว่า คนคนนั้นก็คือเรา คนคนนั้นก็คือชีวิตที่เรามองข้าม คือชีวิตที่เราค้นพบ คือคนที่เราได้รู้สึก ได้รู้จัก ได้ค้นพบแล้วในวินาทีนี้ เราคือชีวิตที่มีอยู่ทุกลมหายใจ เราคือคนที่กำลังสร้างกระบวนการของชีวิตที่ทำให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ จากการเป็นผู้สร้างการ จากการลงมือทำ จากการออกจากบททดสอบ การผ่านบทเรียนครั้งแล้วครั้งเล่า และการสั่นสะเทือนอานุภาพของความเป็นชีวิตที่อยู่เหนือกว่าการถูกครอบงำ ดังที่นริศราเจ้าหญิงแห่งแสงและกลุ่มดาว แอนโด แอนโดเมดาได้บอกอยู่เสมอว่า เมื่อเรารู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราเฝ้าดูตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกกับชีวิตว่าเรายังมีตัวเราอีกคนหนึ่งที่กำลังพยายามค้นพบตัวเองแล้วในที่สุดเราก็ต้องค้นพบตัวเองที่เป็นชีวิต ซึ่งเราได้รู้สึกถึงความมหัศจรรย์ ความรู้สึกถึงความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ รู้สึกถึงชีวิตที่ทำให้เราเชี่ยวชาญและชัดเจนกับบทบทบาทการแสดงมากขึ้น เราเข้าใจ character ของตัวเอง เราเรียนรู้ที่จะเอาชนะความงี่เง่าที่บางครั้งเราเผลอปลดปล่อยหรือพ่นออกมาโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราต้องยึดมั่นถือมั่นในจิตวิญญาณอันชาญฉลาด เราต้องมีสติปัญญาที่จะอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปลดล็อกตัวเองจากชีวิตเดิมๆ และค้นพบสิ่งใหม่ที่เหนือกว่า ชีวิตที่ใช่คือชีวิตที่เราจะต้องเป็นผู้เลือก และชีวิตที่เราไม่ได้เลือกคือชีวิตที่เราไม่เคยเลือกหรือไม่ได้เลือกมันนั่นเอง ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เหนือกว่า เป็นชีวิตที่เราเข้าสู่มิติที่ห้า เรากำลังเข้าสู่โลกใหม่ โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่แรงสั่นสะเทือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหมายใหม่ในมนุษย์ทุกคนที่จะต้องเข้าใจคำว่าระเบียบโลกใหม่ New World Order ระบบโลกเก่ากำลังถล่มทลายและกำลังเข้าถึงระเบียบโลกใหม่ ซึ่งมันเป็นการเชื่อมต่อ ของมนุษยชาติที่ต้องเอาชนะชะตากรรมเข้าถึงความรับรู้ที่ปราดเปรื่องลึกซึ้งมีคุณค่า และไม่อาจ ฝากความหวังไว้กับความเปล่าเปลี่ยว ให้ชีวิตของเราต้อง ล่องลอยอีกต่อไป หรือใช้ชีวิตอย่างคนที่เลื่อนลอยใดๆ ไร้จุดมุ่งหมาย ไม่มีเป้าหมาย ใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่มีแก่นแสน ขอโทษค่ะ ไม่มีแก่นสาร ไร้สาระไปวันๆ เรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน เรียนรู้ที่จะยอมรับมันให้ได้กับโลกใหม่ ชีวิตใหม่ที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือ ต้องรู้สึกถึงชีวิตที่เหนือกว่า รู้สึกถึงทุกประสบการณ์ที่เราสามารถมองเห็น มันในแง่ดี และสนุกกับมัน สนุกกับชีวิตใหม่ เปิดใจให้กับการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และจะพบว่าทุกประสบการณ์นั้นให้คุณประโยชน์อันล้ำค่า แก่เรา อย่าอาลัยอาวรณ์กับอดีต เพราะจะทำให้เราสูญเสียปัจจุบันไปอย่างน่าเสียดาย และไม่ต้องไปกังวลกับอนาคต จนทำให้เรารู้สึกกับชีวิต ที่ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง จงใช้ชีวิตที่ มีวันนี้และมีวันข้างหน้าเท่านั้น เริ่มต้นจากการมีสติอยู่กับปัจจุบัน การวาร์ปโค้ดเป็นภาษาทางฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งอธิบายความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ สมัยใหม่ว่าคือความเร็วของอนุภาคที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง อนุภาคของจิตหรือความคิดที่มันส่ง มันสั่นสะเทือนความมีชีวิตให้มนุษย์ผู้ตื่นรู้ได้ตื่นขึ้นจากความหลับไหล ได้ค้นพบความหมายของชีวิตที่ลึกซึ้ง และได้รู้สึกกับชีวิตที่ยอดเยี่ยม หรือสุดยอดที่สุด ซึ่งประสบการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นกับพวกเราแล้วในวันนี้ ได้เกิดขึ้นกับเราหลายคนแล้วในวินาทีนี้ มันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของผมแล้ว ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้ว เช่นเดียวกัน ผมรู้สึกกับประสบการณ์นี้แล้ว และผมเชื่อว่าเราทุกคนก็คงรู้สึกกับประสบการณ์นี้ได้เช่นเดียวกัน เป็นความรู้สึกที่ทรงพลัง เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อบททดสอบ อย่าหวั่นไหวหรือหวาดกลัวกับความ พ่ายแพ้ อย่ากลัวว่าเมื่อเราล้มแล้วเราจะ ไปต่อไม่ได้ เพราะทุกความล้มเหลว ทุกบทเรียน ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนทาง คือโอกาสหรือเส้นทางที่จะทำให้เรา ไปปีนหรือไขว่คว้าไปได้ที่สุด ถ้าเราไม่ล้ม เลิกไปก่อนกลางคัน และถ้าเราจะไปต่อต้องไม่พอแค่นี้ เราต้องเชื่อด้วยว่าชีวิตของเราต้องดีกว่านี้ เราต้องใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาแต่ละลมหายใจ อย่างคนที่รู้คุณค่า ไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริง เป็นจริงของเรา มันคือสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้และเผชิญอยู่ จง กลับมาเคารพตัวเองให้ได้ จงเรียนรู้ที่จะรู้สึกกับชีวิต ของเราอย่างลึกซึ้ง และแท้จริง วันนี้เราแค่เรียนรู้ที่จะได้ ให้เกียรติกับตัวเอง ให้เกียรติกับการที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อยืนยันกับธรรมชาติว่าเราคู่ควร และพร้อมที่จะยืนยันกับชีวิต ยืนยันกับตัวเอง พร้อมที่จะเอาชนะกับมายา กับความไม่รู้ กับสิ่งที่เราติดอยู่กับมัน พระพุทธเจ้าเปรียบโลกนี้ เปรียบการดิ้นรนในสังสารวัฏ ในลาภยศชื่อเสียง ในกาม ในรูป ในอุปทาน ในการติดยึดว่าเหมือนดังสุนัข แทะกระดูกที่ไม่มีเลือดไม่มีเนื้อติดอยู่ ยิ่งแทะยิ่งเหนื่อย ยิ่งหิว อร่อยก็ไม่ เต็ม อยากไม่เต็ม อิ่ม อร่อยด้วยน้ำลายของตัวมันเอง อร่อยด้วยความเจริญของตัณหา เพลิดเพลินด้วย ความ ใจ อย่างนั้น อุปมา ดังรสกามที่ทำให้คนสุขเพียงชั่วคราว สุขลมลมแรงแรง หาเป็น หาเป็นสาระแก่นสารไม่ได้ เหมือนจะอิ่มก็ไม่อิ่ม จะสุขก็ไม่ ตลอด ทำให้ยิ่งโหยหา เพิ่มนันทิ วงเล็บความเพลิน ฉันทะ วงเล็บความพอใจ เพียงใน เวทนาขันธ์ เรื่อยไป เวทนาขันธ์ แปลว่า ทอแสงเวทนา หมายถึงเป็นความรู้สึกต่างๆ สุขทุกข์ไม่สุขและไม่ทุกข์ ซึ่งเกิดจากผัสสะและประสาทสัมผัสทั้งห้าคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตเราจึงดิ้นรนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราหยุดเพลินในการแสวงหา หยุดเพลินในความไม่รู้ ปล่อยความดิ้นรน ขวนขวายในชีวิต ค้นพบความตื่นเบิกบานอย่างแท้จริง เราจะพบสัจธรรมของโลกและชีวิตของเราได้อย่างง่ายดาย ถ้าเราเข้าใจชีวิต เราก็จะเข้าใจถึงจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เราจะตื่นรู้เบิกบานภายในตัวเองอย่างแท้จริง ผมเชื่อว่าเราทุกคนกำลังเรียนรู้ประสบการณ์สุดยอดนี้ด้วยตัวเอง ผมรู้สึกรักและศรัทธาในชีวิต เหมือนที่รักและรู้สึกถึงความปรารถนาอันงดงามที่กำลังส่งผ่านไปสู่พวกเราทุกคน ขอให้พวกเราค้นพบสัจธรรมในชีวิต ขอให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ทุกลมหายใจนี้ อย่างมีเป้าหมายและมีความสุขทุกลมหายใจตลอดไปและตลอดเวลา